สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุ่มนะคะ เรามาดูกันว่า4นักษัตรใดนะคะ ที่ควรทำบุญนะคะ หรือเทคนิคการส่งเสริมนะคะ ดวงชะตาของคุณในปี 2566 นะคะ 4 นักษัตรใดนะคะ ที่จะต้องทำเปลี่ยนดวงร้ายให้กลายเป็นดวงปาฏิหาริย์นะคะ 4 นักษัตรใดนะคะ เปลี่ยนดวงเหนื่อยให้เป็นดวงปาฏิหาริย์นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้หมอโบก็จะใช้ไพ่2สำรับนะคะ ในการไกด์ไลน์ให้คุณนะ มาดูว่า4นักษัตรใดนะคะ ที่คุณนะคะ อาจจะ เข้ามาชมโดยบังเอิญไม่บังเอิญก็ตามนะคะ แต่สี่นักษัตริย์นี้ควรที่จะทำบุญส่งเสริมนะคะ เติมเสบียงบุญของคุณนะคะ ในช่วงปี 2566 นะคะ เราทำก่อนล่วงหน้าเลยได้เปรียบนะคะ มาดูว่ามีนักษัตรใดบ้างนะคะ แล้วหมอโบก็จะหยิบอันนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ หยิบขึ้นมาก่อน เลิศค่ะ เลิศนะคะ Ace of Wands ขึ้นมาค่ะ ใบแรก ใบที่2นะคะ Page of Swords ขึ้นมา ใบที่3นะคะ The Magician นะคะ ว้าว ใบที่4ค่ะ The Empress สุดท้าย เอาใบนี้แล้วกัน ใบที่5นะคะ สุดยอดนะคะ เอาละค่ะ คือมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเหมือนคุณจะไปทำบางอย่างนะคะ ในปี 2566 เราจะมาดูว่า4ราศีนี้นะคะ สิ่งที่คุณไม่ใช่4ราศี4นักกษัตริย์นี้นะคะ สิ่งที่คุณควรทำเพื่อส่งเสริมนะคะ ดวงดีแห่งปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะเป็นการเงินความร่ำรวยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ วิชาการรวมไปถึงความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จทุกด้านเลยนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณ มาดูว่า4นักกษัตริย์นี้นะคะ สิ่งใดบ้างที่คุณควรทำแล้ว4นักกษัตริย์นี้คือนักษัตริย์ใดบ้างนะคะ อันดับแรกขึ้นมา Rabbit นะคะ ปีชวดค่ะ ปีชวดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ปีชวดโทษที อันนี้ปีกระต่ายนะคะ <laughs> อันนี้แรดนะคะ อันนี้ปีชวดค่ะ ปีไก่ค่ะ ปีไก่คือปีระกาเนาะ ปี ม้าค่ะ ปีม้าปีมะเมียนะคะ ว้าว มาดูว่าสิ่งใดที่คุณควรทำเพื่อส่งเสริมดวงแห่งปาฏิหาริย์ทั้ง5ใบนี้ออกมานะคะ ถ้าคุณทำแล้วอาจจะแบบ4นักกษัตริย์นี้นะคะ ทำส่งเสริมหนุนนำนะคะทำรอปาฏิหาริย์ของเราในปี 2566 นะคะ มาดูกันนะคะ เริ่มจาก นักกษัตริย์แรกนะคะนักกษัตริย์แรกนี่น่าจะเป็นปี ตรงนี้ใช่ไหม ปีกระต่ายนะคะ มาดูว่าปีกระต่ายคุณควรจะทำอะไรบ้างนะคะในช่วงนี้รอพลังงานของ ปี 2566 ปีกระต่ายนะคะให้คุณทำบุญด้วยการ ไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลาจะช่วยส่งเสริมนะคะพลังแห่งดวงมหัศจรรย์พลังแห่งปาฏิหาริย์ของคุณได้นะคะปีกระต่ายเนาะ ทำที่ไหนก็ได้นะคะหรือว่าทำ9บาทออนไลน์ก็ได้รวมไปถึงการ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสิ่งมีชีวิตนะคะ นะปล่อยสิ่งมีชีวิตนะคะหรือรวมไปทั้งถ้าคุณปล่อยไม่ได้คุณก็ให้อาหารนกอาหารปลาก็ได้นะคะ โอเคนี่คือปีกระต่ายนะคะในปี66สิ่งที่คุณควรทำนะคะก่อนจะสิ้นปีนี้หรือว่าส่งเสริมดวงดีของคุณในปี66นะคะชาวกระต่ายควรที่จะปล่อยปลาปล่อยนกหรือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือถ้าทำได้นะคะ ตามศรัทธาตามพลังนะคะต่อมาปีที่2นะคะ ปีที่2อ่ะปีหนูนะคะปีหนูก็คือปีชวดนะคะปีชวดนี้มีแววที่จะดวงดีนะคะเอาเป็นว่าสีนักกษัตริย์นี้นะคะดวงดีพอๆกันแต่คุณจะต้องทำบุญเสริมนะคะเร่งพลังบุญของคุณขึ้นมานะคะเพื่อที่จะสมมุติว่าเราตกอยู่ใน สมมุติว่าอย่างเช่นปีอะไรเนี่ยปีไก่นะคะปีละกานะคะเขาบอกว่าปี66เนี่ยปีละกาอาจจะเข้าข่ายของปีชงแต่ว่าการชงมันไม่ใช่ความน่ากลัวการชงมันเป็นการที่มีจุดเปลี่ยนนะคะซึ่งสีนักกษัตริย์นี้จะมีจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะจะเปลี่ยนไปในทิศทางใดไปดูในคลิปใหญ่นะคะหมอโบกำลังออกให้นะคะแล้วทีนี้เรามาดูว่าปีนี้ควรทำอะไรบ้าง ปีชวดนะคะอาจจะต้องทำบุญด้วย อะไรก็ได้ที่เป็น แสงสว่างนะคะหลอดไฟเติมตะเกียงน้ำมันนะคะหรือว่าถวายเทียนหรือว่าหลอดไฟอะไรก็ได้นะคะที่มีความสว่างไสวต่อชีวิตนะคะ ถวายหรือว่าทำบุญนะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะสำหรับปีชวดนะคะต่อมานะคะ ต่อมาปีไก่ค่ะปีไก่เนี่ยจะทุกคนจะให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะแต่ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อิทธิพลเนี่ยจะเริ่มต้นในเดือนน่าจะเป็นกุมภาพันธ์ปี66นะคะสิ่งที่คุณควรทำเสริมเสบียงบุญของคุณนะคะ คือ ปีละกา ควรถือศีลนะคะกินมังสวิรัตินะคะหรือว่าปฏิบัติกรรมฐานนั่งสมาธินุ่งขาวห่มขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่งเสริมดวงดีให้เข้ามานะคะ ต่อมาปีสุดท้ายนะคะปีสุดท้ายก็คือปีมะเมียนะคะอันนี้ปีม้านะคะ ปีม้าของเราทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อส่งเสริมเสบียงบุญของคุณปีม้าสิ่งที่ควรจะทำในปีนี้ก็คือว่า อาจจะต้องแบบว่า ให้คุณนะคะ มีสติ นะคะตั้งสติดีๆมีสติแล้วก็หมั่นดูแล ในเรื่องของสุขภาพของตัวเองนะคะรวมไปถึงคุณสามารถทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ เดี๋ยวนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญแบบ ส่วนกุศลไม่ใช่ส่วนกุศล สมาธิ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวนะคะหมอขอคิดก่อนสีเขียวๆทำบุญเกี่ยวข้องกับองค์กรหรือว่ามูลนิธินะคะองค์กรหรือมูลนิธิอะไรก็ได้นะคะที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์นะคะที่เกี่ยวกับ อนุรักษ์อะไรก็ได้ที่เป็นธรรมชาติหรือว่าอนุรักษ์สัตว์นะคะในปีนี้จะช่วยส่งเสริมดวงดีของคุณได้นะคะนี่ก็คือ สิ่ง4นักษัตริย์นะคะที่ควรทำนะคะบุญส่งเสริมนะคะดวงดีของคุณดวงดีของคุณสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะถ้าทำแล้วโอเครู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ยก็ทำเนาะนะดูไว้ใช่ว่าใส่ว่าไว้ขามในปี 2566 นะคะสิ่งที่ควรทำส่งเสริมดวงดีของคุณบอกไปเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่จะเข้ามานะคะหลังจากที่เราแบบว่ามีสติแล้วก็ทำบุญไปด้วยอะไรไปด้วยมันเป็นความราบรื่นของชีวิตในปี 66 นะคะ4นักษัตริย์นี้นะคะ แล้วก็เหมือนคุณจะได้ไปแบบหาข้อมูลอะไรบางอย่างนะในช่วงนี้การหาข้อมูลการ จะตัดสินใจอะไรบางอย่างควรหาข้อมูล get more information นะคะบางคนจะไปศึกษาต่อเรียนต่อเป็นจังหวะที่ดีเช่นกันนะคะ หมอโบเห็นในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ การเงิน9เหรียญ The Empress นะคะต้องบอกไว้เลยว่าถ้าใครทำถูกถ้าใครเป็น ช่วงจังหวะชีวิตเนี่ยในเรื่องของการเงินจะแบบมีอยู่มีกินสะดวกสบายมากๆนะคะเพราะไพ่9เหรียญแล้วก็ The Empress เข้ามาด้วยกันนะคะดังนั้นก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ดวงดีทั้ง4นักษัตริย์นี้นะคะแชร์ไปใครมีแบบคนรู้จักนะคะ4นักษัตริย์นี้ปีชวด ปีเถาะแล้วก็ ปีละกาแล้วก็ปีมะเมียนะคะ ทั้ง4ปีนักษัตริย์นี้นะคะทำบุญแล้วก็ส่งเสริมดวงดีต้อนรับปี 2566 นะคะชีวิตจะมีแต่ความ จากที่จะติดติดขัดขัดก็จะมีความไหลลื่นนะคะราบรื่นแล้วก็โฟลว์มากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีคนอุปถัมภ์เป็นนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ช่วยแบบ เข้ามาในชีวิตเราหรือว่ามีบุญ เป็นนารีอุปถัมภ์ได้รับความช่วยเหลือที่ดีด้วยนะคะในปี 66 เนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีที่เจอคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปนะคะโอเคติดตามนะคะผลงานหรือว่าติดตามคลิปได้หลากหลายคลิปให้กดตรง playlist นะคะมีคลิปเยอะแยะมากมายนะคะซึ่งอาจจะมีประโยชน์ต่อทุกคนได้นะคะขอบพระคุณมากมายนะคะเลิฟๆค่ะ